ครับตอนนี้ครับ ครับ สำหรับแมตช์การแข่งขันของหนองบัวน้อย ครับบ่ต้องเร็วดอก ครับพี่ครับรถครับ พี่น้องนักกีฬาตกปลาครับ เอาที่ได้ถ่ายทำครับอาออกวิดีโอหน่อยครับออกวิดีโอหน่อยครับ ครับ สำหรับพี่น้องนักกีฬาตกปลาทุกๆทีมงานนะครับ ครับของหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับพี่น้องมาซอยหลายครับครับมาซอยหลายครับครับ ครับนี่รับแล้วครับนี่ปลาบึก <laughs> ครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง แต่ละทีมงานมาซอยหลายครับแน่นจริงๆครับครับอาเอฟหนองบัวลำพูครับครับพี่ครับอ้างส้นชุมแพครับแน่นอิงติ้งมานี่มัดครับครับชุมแพฟิชชิ่งครับทุกคนเมืองแพนาคาสีบุญเรื่องครับ ฝาแดงครับ ครับเงาะปลามาครับแน่นจริงๆครับ ครับ ครับ ครับอ๋อนี่ครับกำลังเยื่อปลาโอ้ยกำลังเยื่อปลาพอดีครับครับพานพ้องหนีบครับมาครบทีมครับพานพ้องหนีบครับผูกเบ็ดไหมครับ ครับสำหรับพี่น้องครับ ครับปลาพ้นโกสุมครับนี่ปลาพ้นโกสุมกาอยู่อ้างพี่ครับพี่น้องอ้างพี่กาหลายเต็มท้ายบ่อครับนี่ครับผูกเอทีมงานผ้าแดงครับผ้าแดงครับเพิ่นนำเงินหมื่นอยู่ครับตอนนี้ครับสำหรับ ครับมิตรภาพฟิชชิ่งครับ ครับ เอามาถ่ายทำให้พี่น้องนักกีฬาตกปลาได้เบิ่งว่าครับ อ่า เพิ่นมาซอย ปลาอ้วนหน่อยหลายสำใดครับ ครับเนาะทางท้ายบ่อนี่ครับ แน่นอิงติ้งคือกันครับแน่นอิงติ้งครับ แน่นอิงติ้งครับ สำหรับ เอาขี่รถมอเตอร์ไซค์ถ่ายทำเอาเด้อครับมาฮอดท้ายบ่อแล้วครับ มาฮอดท้ายบ่อครับมีเบ็ดตลอดครับ ครับรถลากก็จอดแน่นอิงติ้งครับถึงบาครับ เอา ครับเปิดแมทน้อยๆครับ อ่าป่าก็ตอบสนองตลอดมือครับป่าตอบสนองตลอดมือเด้อครับ สำหรับหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับนี่ครับเฮา ครับเดินทางมาครับที่ แน่นอิงติ้งครับคนนี่บ่มีฟิวครับ อ่า อ๋อครับอ๋อ นี่ครับ มันใกล้สิหมดเวลาการแข่งขันแล้วครับสำหรับแมตช์ อ่าวันที่ห้าเมษาครับสำหรับแมตช์วันที่ห้าเมษา ใกล้สิหมดการแข่งขันแล้วครับเดี๋ยวอีกสิบนาทีสุดท้ายเอาก็เลยมาครับมาถ่ายทำครับมาถ่ายทำให้พี่น้องนักกีฬาตกปลาครับ ได้เห็นว่าครับ พี่น้องมาซอยหนองบัวน้อยหน่อยหลายทำใดครับครับเบิ่งรถจอดสองข้าง ฟังทางครับอุ่นขั้นเบ็ดลากลากครับ อ่าบ่ได้หลายครับ ได้พ่อครับได้พ่อคา อ่ารางวัลครับครับเลยหันแนวกับมาซอยครับเลยหันแนวครับ พี่น้องครับเล็กแหลมทองครับเล็กแหลมทองครับฟิชชิ่งเกมครับ ฟิชชิ่งเกมทีมใหญ่ครับ <laughs> ครับ
ไปใส่กับว่าเป็นตะยาน
อ่า ครับนั่นครับ ขอบคุณหลายๆครับ มาซอยกันแน่นอิงติ้งครับสำหรับวันที่ห้าอย่าลืมครับแมตช์ต่อไปครับแมตช์ต่อไปวันที่ครับ อ่าเป็นอาทิตย์แรกของเดือนอ่าพฤษภาด้วยครับหน่อยบ่หลายอ่ารางวัลบ่มีรถครับฝนตกแดดออกใจเต็มครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมก็สิไปครับผมสิไปควบคุมสถานการณ์เหลืออีกห้านาทีสุดท้ายแล้วครับครับเหลืออีกห้านาทีสุดท้ายครับสำหรับแม่อ่า แม่ค้าครับแม่ค้า แฮปปี้ครับแฮปปี้ครับครับเฮาขี่มอเตอร์ไซค์ทรายครับ เหลืออีกสี่นาทีสุดท้ายสำหรับการแข่งขันครับนี่ ครับเหลืออีกสี่นาทีสุดท้ายครับ
ครับ
อ่า
เหลือเวลาอีกสี่นาทีสุดท้ายนะครับ ในการแข่งขันนี่
ครับ ครับสำหรับนี่ครับเตะกันได้ ทุก นี่ครับ นี่ สำหรับ ของปลาพิกัด กับ หนึ่งจุดห้า เตะกันครับ เตะกันมาห้าหก หกเที่ยวแล้วครับ กับปลา สองจุดห้า ครับนี่ครับ กับซุปเปอร์โก สองจุดห้า แล้วปลาไง
เบิ่งใส่ปลานิ่นนะพ่อ
ครับปลาไงครับ
เบิ่งใส่ปลานิ่นนั่นน่ะ
เบิ้งครับตอนนี้ครับ หนองหวายครับเอาปลานิ่นสิขึ้นมาสั่งครับ อ่านี่ หนองหวายกับปลานิ่นปลานิ่นเฮาก็งามครับ
หมายเลขขั้นเบ็ดครับ
โอเคครับ อย่าลืมครับแมตช์ต่อไปครับ พ้อกันอยู่หนองบัวน้อยบ่อแห่งนี้ครับมาตรฐานได้อัดปลาตลอดมือบ่เหงาขอบคุณครับ